สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสครัวเบสคิทเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พี่แจ๊คก็อยู่ใน สตูดิโอของเราอีกแล้วนะเพื่อที่จะรีวิวสินค้าที่อยู่ภายในร้านนะวันนี้ก็จะได้รับมอบหมายให้มารีวิวสินค้าตัวนี้เพราะว่ากำลังอยู่ในหน้าหนาวเนาะช่วงนี้ก็อยู่ในหน้าหนาวหรือว่า ร้านอาหารโรงแรมที่เปิดแอร์เนาะแล้วก็ต้องการให้อาหารของตัวเองเนี่ยเวลาทำออกมาทอดออกมาย่างออกมานะแล้วให้อุณหภูมิเนี่ยคงที่หรือสม่ำเสมอแล้วก็น่าทานนะตัวนี้พี่แจ๊คขอนำเสนอเป็นตู้โชว์พายหรือว่าตู้อุ่นอาหารแบบ แห้งนะเพราะว่าแบบเปียกไม่ได้เนาะก็จะเป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้จะยี่ห้อนาโนเทคนะฮะรุ่น NT 827นะครับ ให้ความร้อนโดยตัวนี้ทำยังไงเอ่ยตัวนี้เราก็แค่เอาอาหารที่ต้องการอุ่นน่ะใส่เข้าไปชั้นบนและล่างด้านล่างตัวนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ทำงานยังไงนะฮะตัวนี้ก็แค่ เปิดนะครับ เปิดฮีตเตอร์ตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ก็เปิดไฟเฉยๆนะเราแค่เปิดไฟเฉยๆก็ได้นะโดยที่ไม่ให้มันร้อนแต่ตัวนี้สามารถทำให้มันอุ่นร้อนได้โดยการตั้งอุณหภูมิก็ได้ตั้งแต่ 30-40 องศาไปจนถึง 85 องศาเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า เขาก็อุ่นใช้ได้นะครับ ทำงานโดยมีฮีตเตอร์อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะมีฮีตเตอร์เนาะให้ความร้อนเนาะให้ความอบอุ่นขึ้นมาภายในตู้แบบนี้นะ ได้หมดเลยไก่ทอดนะฮะ นักเก็ตไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายนะฮะ หรือแม้กระทั่งอาหารเหนือๆอย่างประเภทไส้อั่วหรือว่าประเภทของย่างของไก่ย่างได้หมดเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นของคาวแล้วก็ของหวานก็จะมีอะไรก็จะเป็นประเภท พายเนาะครัวซองมากะลองหรือที่เห็นเยอะๆเลยก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บนะที่ลูกค้าซื้อไปอุ่นอาหารก็จะมีเยอะมากเลยนะครับรูปร่างก็สวยงามนะครับตามท้องเรื่องแบบนี้เนาะราคาก็ไม่แพงนะฮะก็ 4,000 กว่าบาท 4,900 บาทเองถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook เบสเครื่องครัวนะฮะหรือว่าเป็นเพจของเรานะฮะ www.bestkitchen9.com แบบนี้เนาะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่แจ๊คขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับ